ซึ่งในลำดับถัดไปครับจะได้นำน้องนักศึกษาใหม่เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลณสถานประกอบพิธีมงคลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีแห่งนี้พี่ๆครับน้องๆครับ ให้ทุกคนนั่งลงให้เป็นระเบียบสวยงามเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลเริ่มต้นจากนี้ไปนะครับจะเริ่มต้นลำดับพิธีโดยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นจะได้จุดเทียนที่พานบายศรี จากนั้นครับจะได้เรียนเชิญ พ่อพราหมณ์นะครับได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในโอกาสถัดไปครับ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์กุลปุญญา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนพานบายศรีขอเรียนเชิญค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์กุลปุญญานะคะได้กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ลำดับถัดไปท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์กุลปุญญานะคะจะได้ไปจุดเทียนที่พานบายศรีค่ะ
โอกาสนี้ครับจะได้เรียนเชิญหมอขวัญนะครับจะได้ทำประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในโอกาสถัดจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญครับ ระหว่างนี้ครับน้องๆที่อยู่ในสนามแห่งนี้ครับได้นั่งลงนะครับรุ่นพี่ได้นั่งลงด้านหลังน้องๆนะครับ
สีสูงบังเขลิดลำสิทธิเดชลือซา หน้าโถสุดยอดย่านไตแก้วสวัสดีน้อมในข้องพุทธบาท คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระหว่างเสียน เรียนท่านรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล รักษาราชการอธิการบดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์คุณบุญญา รองอธิการบดี ฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะผู้บริหารคณาจารย์ทุกๆท่าน สวัสดีน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ทุกชั้นปี กระผมบัณฑิตพราหมณ์สุรชัยขอบชัยแสง บัณฑิตพราหมณ์จากสำนักพราหมณ์เชตวัน วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทย เดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร ในวันนี้ได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ให้มาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้กับน้องๆนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง ในหัวข้อกิจกรรมเอิ้นต่าวขวัญเจ้าร้อยเก้าช่อพยอม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกระผมจะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้แก่น้องๆนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง ทุกคณะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ สมความมุ่งมา่ปรารถนาในการศึกษาเล่าเรียน นึกคิดสิ่งใด ก็ขอให้พวกเจ้าได้ดังคำมักคำปรารถนา คิดเงินก็ขอให้พวกเจ้าได้เงินคิดทองก็ขอให้พวกเจ้าได้ทอง เงินคำกองเหลือหล่นให้พวกเจ้าพ้นจากฝูงหมู่โลคา จัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังมั่นยืนมั่นยืนเด้อ สุ นันตุ โพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตาดุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสและสะพมตนทะลงวิมานหรือแดด พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแย่งพลพุ่งตนอัศมีหุงเวหา พระลาหูอาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดหาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปคาพญากุเวรุราชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพพยดาทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ ทุกผู้ภาสตาบัวละพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันเลลิงลำทวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมพอกับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์สูตรแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในภายนายานกวงขวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปกคลณีและยอมยามทุ แรงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วโกตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลันสางหลวงกวงและหลวงฮีไทยลีพี เหนือพระใดพระดังกำไฟใสกรุงศรีอยุธยา กำไฟขัวแดนแขวเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ตัวนักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ สีสถานหลวงเป็นเขา เทพพยดาเจ้า ตัวนักษายังจตุปาทาพระบาทผู้นำลอดอาจน้องหาหลวงกับทั้งปวงเทพดาตนรักษาบวรพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธสีมาขอเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ขาแทนสัพเพเทวา สากัจจังอาราธนังกะโลมา นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพ้นบวรแว่นวิเศษอติเลกเตโช ชัยยาตุภวังชัยมังคละชัยยะมหามงคลปุนแปงดีเลิศแล้ว ผาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเท่าพญาเสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเดือลังมาหุ้มนั่งอยู่ สอง ล้อนตาสาวอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาหุ้มใจ สู้ ซื่นย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลขันแผ่สร้าง ธุระอ้างความดี รวมกันมากาทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษปารภเหตุแห่งมหา มงคล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลเอาใจใส่สู่ขวัญหับน้องไม่สั่งสรรค์สารสัมพันธ์หักพอให้เกิดก่อสามัคคีน้องและพี่หักแพงพากันแปลงสั่งก็ให้มีต่อการศึกษาได้ นำพายังประโยชน์ให้มีความปราโมทแก่จิตใจ สีวิไลบานแบงจึงตกแต่งพันใบสี จัดพิธีอื่นเต่าได้ห้องก้าวเอาขวัญ สายสัมพันธ์หนึ่งร้อยเก้าหอมหืนเฮาซอพยอม ให้หักหอมอันแกนให้เป็นแผ่นกลมเกี่ยว ให้ เป็นเหี่ยว ดึงจองให้เป็นห้องสามัคคีจงเกิดมีแก่น้องไม่เอาใจใส่ความเพียรตั้งใจศึกษาเราเลี้ยงสมมุ่งมาดสมเป็นลูกนักปราชญ์เมืองอุบลสำลิดผลมันแกนใส่เป็นแว่นปัญญาบุญนำพาเกิดก่อให้คือซอพายอมทรงกินหอมไปทั่วลางามสางาลาสี อุบลราชธานี สีเจิดจ้าลือทั่วฟ้าปาทาพีสมเมธีนักปรา ดผู้ฉลาดในของธรรมเอาใจนำเพียงก่อเอาใจต่อแต่ความดี ให้น้องไม่ราชภัฏอุบลราชธานีจงประสบพบแต่ความสุขสวัสดี มีความเกษมวัฒนาเจริญศรี ตาบจิรัตติการ เฮงเงา นานสืบต่อไป ก็ทันเทน มาบัดนี้ท่านอธิการบดีรองอธิการบดีคณะผู้บริหารคณาจารย์รุ่นพี่นักศึกษาผู้เกี่ยวข้องญาติพี่น้องพงษา ร่วมกันมาเอินเต่ามาจองหนาวเอาควันจึงได้พากันคนขวยหา เรือไหลลาก หาได้มา ปะมวนมาแต่งใส่ ผ้าไว้ ทั้งเสื้อตั้งแมนเมื่อยามเดีย มีสีใส สีใส บ่เศร้ามาบัดนี้ก็จึงได้ไปอารังทานา เอาอาจารย์เจ้า ผู้ฉลาดมานั่งอาจเอื้นซึ่งควันวสี ว่าสีสี
มาเด้อขวัญเอ้
มือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโช้
ยขวัญน้องใหม่มาเด้อขวัญเอ ย
คปาสิทธิโอความลักขณาคอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาคอยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเบาเก้าซึ่งควรนะว่า
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่ใสกับมาสามือนี่วันนี้
พลัง
ไปอยู่ใสกับมาสามือนี่เด้อน้องใหม่หนึ่งร้อยเก้าเด้
ยา สา
อ
เสือเราทั้งควันอา ขวัญตาคิ้วกอง กอง ขวัญเจ้าพัดกาละแม่นภาคบานโอ้ยนั่นแล้ว ให้ตา มา หายตา
มาเด้อขวัญเอ้ยมาสามมื้อนี้วันนี้
ว่ามาอยากว่าเอ้ยมาดิ
มานะขวัญนะ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ
ขวัญพวกเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก้นไอ้สดสีแน่เด้อ บารมีให้สดใส พองลือไทยงามหล่นราชภัฏอุบลขันจัดให้งามวิไลขันบานแบ่งแต่งรับขวัญน้องเอื้อยอายให้ไม้พอแต่สิ่งดีรุ่นร้อยเจ็ดรุ่นแต่กี่น้องพี่ยังหวนหาร้อยแปดมาก็ยังซึมยังซึมตืมอยู่ใจบ่ไหลลางลอยเก้ามาเทียมข้างบ่มีจางนอจืดง่ายสายสัมพันธ์หักแน่นบ่แค้นคอยดอกปล่อยนี้ตั้งใจเที่ยงที่ดีน้องพี่สัมพันธ์เกี่ยวปานข้าวเหนียวบ่ค่อนแค้นแกนกันสัมพันธ์เกี่ยวจะเป็นเหี่ยวเหนียวแน่นจนถึงแกนบ่เปิดนาย ซอพายอมเกาะเกี่ยวกันสาย ลายให้ไม้พ่อแต่สิ่งคูณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ก่อนพุ่นบนแบ่งนอบันสีแน่เด้อ นอ แผ่ฤทธินอปกปักให้อยู่เย็นหายหอน ปราสาทพรน้ำแจ้งพออินแป้งให้ดิ่งลำนา องค์พระพุทธมงคลอุบลประชานาถสังฆราชอุทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำให้นำคำทรงสนองเจ้าคำผงให้ซอยป่องปกปินนปกปากแน่เด้อ ให้รักษาน้ำสู้อยู่สู่ย้ำนอตามเต็มนะให้มาเนมน้ำสิ่งลิงแลอย่าแปรเปลี่ยนลูกหลานเฮียนให้ปอดพ้นอุบลบ้านให้สมเย็นเคาะหรือเข็นอย่ามาไก่อันไพเวนอย่ามา พา มีปัญญาส่องแจ้งแสงฟ้ากะบ่ปานนะขอให้บุญแลนปานบันดาลทรงให้สุขีแน่เด้อ ปริญญาตรีหรือโทให้แพ้ผู้นอใบกวงนะพระลาพวงแพ้วพัวเป็นเจ้าสัวให้ล้น หลัง ปานีทั้งตั้งไว้แล้วสำเร็จทวนคู่สู่แนวให้เป็นแก้วคาลานสมภารอาจลือสีแน่เด้อ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีให้ส่องสีใสจ้าบุญนำพานอผลให้กะสดใสนอทวนที เมืองนักปราชญ์ราชธานีอุบลศรีเป็นมิ่งเขาให้บุญเต้า แม่ทรงพรเป็นมงคล เด้อว่ามาแยกวันเอ่ยมาเด้อ โอ้ ขวัญตกบกก็ไอ้พากันออกขวัญตกหมอกก็ไอ้พากันลูกขวัญตกหูไก่พากันพ้นขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่สนในห้วยดอกแก้มปูแก้มผา ว่ามาเยอะ ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่แวนไว้ขวัญผู้เป็นวาดและเป็นไอให้เจ้ามานิวันเอามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นอนายคอยซักไม่คอนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเด้อเด้อควรเอ้ยมานำทางเป็นคนทองมานำปองเป็นคนทาง มานำทางเส้นกวงไม่กวยกวงน้ำหนาบัดว่าน้ำลดห่วยขอให้ขวัญพวกเจ้านี่คอยลอยมา เย บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอย ขวานพวกเจ้านี่ขี้ ไม่เหี่ยว ลมพัดสี กิ่วเกี้ยว ลมพัดสี นอเกี่ยวเกี่ยวโหหันพวกเจ้าโห ให้เต้ามา ให้เต้า มา ว่ามาแย่ควรเอ่ยมาเด้อ ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาไฟอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีความงามดูอาจโผกขวัญลาดแขนหลานว่ามา ขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญพวกเจ้านี่มาเยอะขั้นแม่นผูกเบื้องขวาคอยขวัญพวกเจ้านี่อยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคู่ ก็ ท่านแทนนะว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี่เมื่อนาพวกเจ้าจะถอยสะเสียสี ให้พวกเจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมาในพวกเจ้ามันปานงามเขากวางมาในพวกเจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมาในพวกเจ้ามันปานเทือนสางหงมาในพวกเจ้ามันปานปงสางล้อมาในพวกเจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งในพวกเจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสาเมนใหญ่เพียงต่อขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้กุ้นอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียสี ให้น้องน้องนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งทุกคณะที่ได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีในมือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขังพลัง คอยตั้งเที่ยงมาน ดอมทานจงจา เดสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโชชะโยนิจจังสัพพสิทธิภวันตุเต สาธ
สาธุุ